สวัสดีครับ ผมนายมาวิน ด่อนน้อยจริง รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่สองแปดสองศูนย์หนึ่งสาม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้ผมจะมาทำใบงานที่สอง Final Lab ที่หนึ่งครับ ทดลองสร้างโปรแกรมมอเตอร์ตัวหนึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อกดสวิตช์ที่หนึ่งและสวิตช์ที่สองครับ และให้กดสวิตช์ที่และกดสวิตช์ที่สามให้หยุดการทำงานนะครับผม วาด layer ได้ดังนี้ครับ นี่ครับผม ผมได้ได้ทำการสร้าง layer ไว้แล้ว กด Simulator เลยครับ กด กดสวิตช์ที่หนึ่งและสวิตช์ที่สองให้ทำงานนะครับ กดตัวนี้นะครับ และกดสวิตช์ที่สามนะครับ เพื่อหยุดการทำงาน นี่ครับ เราไปที่ x สอง x สองนะครับ กดไปที่ debug เลยครับ กด on off เลยครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะหยุดการทำงานครับ เมื่อเราทำ Final Lab ที่หนึ่งเสร็จนะครับ เราก็มาทำ Final Lab ที่สองต่อเลย ทดลองการสร้างโปรแกรมควบคุมระบบแทงน้ำดังรูปครับ มีเงื่อนไขตามตารางด้านล่าง นี่นะครับผม ตารางที่เขากำหนดไว้ให้ แล้ว หนึ่งจุด พี หนึ่ง นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อ เอส หนึ่ง มีสถานะ off และ เอส สอง มีสถานะ off หยุดทำงานก็ต่อเมื่อ เอส หนึ่ง และ เอส สอง มีสถานะ on นะครับ ส่วน พี สอง จะทำงานก็ต่อเมื่อ เอส สาม มีสถานะ on และ เอส หนึ่ง มีสถานะ on หยุดทำงานก็ต่อเมื่อ เอส หนึ่ง มีสถานะ off นะครับ นี่ครับ เราจะวาด layer ได้ดังนี้นะครับผม นี่ครับ ผมได้ทำการวาด layer ของ Final Lab ที่สองไว้แล้วนะครับ กด Simulator เลยครับ นี่นะครับผม ให้ S เอส หนึ่ง มีสถานะ off และ เอส สอง มีสถานะ off หยุดทำงานก็ต่อเมื่อ เอส หนึ่ง และ เอส สอง มีสถานะ on นะครับ นี่ครับ กด debug เลยครับ นี่ครับผม ส่วน พี สอง จะทำงานก็ต่อเมื่อ เอส สาม มีสถานะ on และ เอส หนึ่ง มีสถานะ on หยุดทำงานก็ต่อเมื่อ เอส หนึ่ง มีสถานะ off นะครับ กด on เลยครับ ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ และกด on ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง และหยุดทำงานเมื่อ เอส หนึ่ง มีสถานะ off นะครับ เราก็กด off ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เลยครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานครับ ขอบคุณครับ